สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่องถังข้าว ผมจะมาพูดถึงข้อมูลเกี่ยวกับเขตแดนเงินครามเนาะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ชื่อเขตแดนเงินครามประเภท เขตแดนของวิญญาณยุทธ คุณลักษณะ ฟื้นฟูและสนับสนุน ความสามารถ ปิดบังอำพรางออร่าและพลังวิญญาณ ทำให้ออร่าและพลังวิญญาณของผู้ใช้ใกล้เคียงกับหญ้าเงินครามที่อยู่ภายในเขตแดน เนื่องจากจักรพรรดิหญ้าเงินครามอยู่ในจุดสูงสุดของประเภทพืช มันจึงมีความสามารถในการปกครองและกดดันผู้ใช้วิญญาณยุทธพืชคนอื่นๆ ทำให้วิญญาณยุทธของพวกเขาไม่สามารถแสดงผลได้เต็มที่ ก็คือสามารถใช้เขตแดนข่มวิญญาณยุทธได้ด้วยเนาะ เขตแดนขั้นที่หนึ่งคือเขตแดนเงินคราม สามารถควบคุมสื่อสารหญ้าเงินครามภายในเขตแดนทั้งหมด เพื่อตามหาหรือสอดแนมศัตรู สำรวจพื้นที่ เมื่อผู้ใช้ใช้การสำรวจหรือการสอดแนมศัตรู ผู้ใช้จะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ขณะสำรวจหรือใช้ทักษะ หากเคลื่อนไหวทักษะนี้จะถูกยกเลิกในทันทีเนาะ ขั้นที่สอง ธรรมชาติไร้ขอบเขต สามารถดูดซับพลังงานจากพืชและหญ้าเงินครามภายในเขตแดนมาเปลี่ยนเป็นพลังให้กับตัวเองได้นะครับ ขั้นที่สาม แม่น้ำทุกสายไหลสู่ทะเล เขตแดนสามารถเปลี่ยนพลังชีวิตของหญ้าเงินครามเป็นพลังงานรูปแบบใดก็ได้ ที่จักรพรรดิหญ้าเงินครามต้องการ และดูดซับเข้าไปในตัวของจักรพรรดิหญ้าเงินครามเอง ตราบใดที่ยังมีหญ้าเงินครามอยู่ภายในเขตแดน พลังงานของจักรพรรดิหญ้าเงินครามจะไม่มีวันเสื่อมคลาย พลังงานที่ได้จากหญ้าเงินครามไม่ใช่แค่สามารถเปลี่ยนเป็นในรูปแบบของพลังงานชีวิตเท่านั้น แต่ยังรวมถึงพลังวิญญาณและพลังจิตด้วย ทักษะเขตแดนขั้นสูงสุดนี้ สามารถทำให้จักรพรรดิหญ้าเงินครามอยู่ในสถานะสูงสุดได้อย่างต่อเนื่อง นอกจากศัตรูจะทำลายหญ้าเงินครามทุกต้นที่อยู่ภายในเขตแดน ก็เป็นหนึ่งในเขตแดนแล้วก็ทักษะที่สำคัญที่สุดในการคืนชีพแม่ของถังซานด้วยนะครับ เพราะว่าถังซานจะใช้เขตแดน ขั้นที่สามแม่น้ำทุกสายไหลสู่ทะเล ใช้เขตแดนนี้ดูดซับพลังการฝึกฝนของหญ้าเงินครามทุกต้น ภายในป่าใหญ่สิงโตเนาะ ดูดซับมาที่ตัวเองแล้วใช้แสงเทพสมุทรส่งต่อไปให้แม่ของตัวเองเนาะ ทำให้อาอินมีความเร็วในการฝึกฝนเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าหญ้าเงินครามมีหลายต้นเนาะ จำนวนในป่าใหญ่สิงโตที่มีเยอะมากๆ ทำให้ในหนึ่งวินาทีก็คูณจำนวนต้นที่มีไปนะครับ ทำให้การฝึกฝนของอาอินนั้น มีความเร็วมากขึ้นและไปถึงแสนปีได้อย่างรวดเร็วเนาะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประโยชน์ของเขตแดนเงินครามขั้นที่สามนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับ เกี่ยวกับเขตแดนเงินครามที่ผมรวบรวมมา ถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ